พี่น้องป้องไปมาเด้อกินข้าวนำกันบัดนี้ยายบนท้ายแต่เจ้าของนี่ล่ะ
อืม อืม ถูกแล้วก็น้องกินซุกหมกซุกแม็ก
ยายบนท้ายเจ้าของนี่ล่ะพ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ข้างนี่ล่ะเพื่อนสายพินก็อยู่ทางนั้น
มาเด้อค่ะเด้อ
ยายบนก็อยู่ทางนี้
อืมพี่สายเป็นบ่ได้สุภาพดอกมันบ่คือบ่คือ กินข้าวน่ะบ่คือ
อืมกินข้าวจักกินข้าวกับหมูทอดจักปั่นกันพี่น้องไงกินขนมเส้นก็ข้าวเหนียว
มันไปช้อปปิ้ง
อืม
น้องอยู่ได้ขนมจีนน่ะวันหยุดน่ะบ่ได้เฮ็ดงานถ้ามันเฮ็ดงานเน้นข้าวหนักข้าวหุงข้าวมื้อละห้ากระป๋องกินคนเดียวทุกมื้อ
คนมักขนมเส้นมาพ้อกัน
เราบ่ได้เฮ็ดน้ำยาบ่แม่นบ่เฮ็ดดอกบ่อยากเฮ็ดมันยุ่งยาก
มักคือกัน มักแนวกินแบบประเภทเดียวกัน
น้ำยาอีสานบ่แม่นว่าไผจะเฮ็ดแซ่บเด้อืมอันนี้เจเฮ็ดแซ่บๆแล้วคนเฮ็ดบ่เป็นอยู่บ่เฮ็ดได้ว่าติแท้
<laughs>
อีนางช่างติอืม
เฮ็ดบ่เป็น กินเป็นรู้รสชาติ
อืม
อืมเอาคนเนาะล่ะ
มันหยังเนาะอ๋อโอเค อืมโอเค แบบนี้บ่ฮู้เห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังเห็นเขาเฮ็ดอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเขาคือหยังหั่น
มันเกมบ่
รุ่นลูกๆเขาจะเห็นอยู่เขาจะฮู้อยู่
มันเหมือนเกมนะอืมกินเป็นน้ำเบิงเขาจะติมอย่างน้ำ
รู้นี่ Ursäkta vad vad handlar om detta? Jag inte förstår vad jag också har den. My queen detta men
Vad?
jag inte vet vad handlar om.
Ja, det är spel.
Ja, det är spelเหรอ
Ja.
อ้าว
Mm.
Hon sätter pengar sa hon. Det.
นิ้วลั่น
Handlar om roligtเหรอ
Ja, du kan ju
เออ
lägga i
Ja.
pengar och allting. Och
Ja. Och sen, ja.
många pensionärer spelar ju bort alla sina pengar.
Okej. Nej, jag, jag inte vet vad handlar om men jag ser det.
Mm.
Det är, det är så lätt att man blir vidare kopplad till andra ställen om man klickar på sådana saker. Jag har ju fått ett meddelande ibland att jag har varit inne på att jag får ett kvitto ifrån Dressman.
เพิ่นเว้าภาษา
อืม
เว้า ภาษาสวีดิชกัน
Men jag vet ju det att det är ju någon som sitter och skickar det. Det är ju, det är ju lögn va. För jag, jag är aldrig på Dressman och köper kläder va. Men däremot får jag ett kvitto ibland att jag har köpt kläder
หมูทอดพี่น้อง
och betalt.
อืม
Men det är ju bara ett sätt för den som sitter i andra änden att få kontakt med mig. Va? Att, att jag ska klaga på det, att jag har inte köpt någonting. Men jag bara tar bort det direkt.
อืม
Så att de har, de har hittat min eh, mail, mailadress någonstans. Va?
Det och det
Och så om man tar kontakt och, och eh, klag, undrar med detta så kommer de in i min dator, eller min telefon.
det är farligt.
Det kommer varje månad. Samma grej, vet du. Försök, försöker, försöker. Bara för min åldersgrupp ser de då att, att jag är över 60 år va?
Mm.
Och jag fattar, fattar ingenting.
Jag vill inte göra någonting med detta. Om jag vill shoppa, jag går och shoppa.
Ja. Men däremot har jag beställt en stor plansch på, som täcker nästan hela väggen där borta med ett stort vattenfall. Jag visar här nu.
ตบท้ายด้วยขนมเส้นบ่แม่นขนมเส้นยายบลกินมีเด้อพี่น้องเด้อ
You have time to eat now?
What?
มีเวลากินนะเขาเหรอเทแต่กับเขา
อืม You have time you eat what ว่าติอื
หุ่น หุ่นวิน หุ่นวินบลาอาเบตาให้ละที่เดินื
ม อ ม
Jo, jag vet.
หุ่นหอยจะที่แอตา
เออ You have time eat ว่าติเออเออเออฉันคนเด้อ อยากก็กินจนตัวไผสิไปเฮ็ดอยู่เบิดมื้อบาปมื้อหนึ่งแล้วจั่งใดจั่งว่าเราเฮ็ดแนวกินให้ตักให้แล้วเห็นจานข้าวแล้วโวยวายขึ้น เธอสิให้ฉันอ้วนติ
เอ้า
เธอสิให้ฉันอ้วนติฉันบ่อยากอ้วนเอาออกเพิ่นว่า เอาถ้วยมาแบ่ง เอาจานมาแบ่งบัดน่ะเราก็เอาจานให้บัดนี้เพิ่นน่ะ
เสียงพี่สายเพลงกินผักมันดัง ถ้ากล้องเห็นนะอายแท้
เพิ่นก็ เพิ่นก็อั่นตักออกตักออกบัดนี้เราก็ไปจับเอาจานน้อยบ่ต้องบ่ต้องเธอต้องเอาอันหลายฉันสิเอาอันน้อยเพิ่นว่าโอ้เอ้าเพิ่นยังอันนี้แม่บ่น้ำยามันเย็นแล้ว เต็มกล่องข่อยเลยบ่ะ
อืม
Ja. Jag har beställt he, he, hela väggen där borta.
อืมนี่ล่ะ
อืม
อืมอืม
เทปดิ
โอ้ยเผ็ด
อืม
บักพริกห่อผัก
ที่แต่
อืม
น้องน้องกินยันจะเบิดถ้วย
อืมถึงหน่วยมันแก่สิบัวอืมตายแล้วพี่น้องเอ้ยหูลูบเลยบัดนี้
อืม
Och det till toaletten.
จ้าว่าหาหยังมาให้กันเบิ่ง
Det är trevligtนะ
Cat look, cat look at mouse.
อืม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 
พังเวยนนพอมาหล่นนะโลนี่แต่ทิศพอเอ็นที่มาถูที่มา อุบลเข้ามาเลสแต่พอได้วอโลนี่ทอยเล็ตว่าเยอะดูดิกกะคาแฟ <laughs> มันเด่นบิ
Ja, you drink coffee. Good.
แมนดูยอแม่นะดูสิทอยเล็ตแบบเปล่งหยา
Ja, ja.
เอออุบลเข้ามาโฟกัสว่าเยอะดูโลนี่สิเอ่อดิกกะคาแฟวอยดูคาแฟดิกกะทอยเล็ต <laughs> มันเอ็นเอ็นเชียร์ดิกะแต่มันหายไปอันในห้องน้ำสองชั่วโมงไปเห็นอย่างไปดื่มกาแฟกับอันผู้หญิงในรูปในรูปของน้ำแก้วกาแฟน่ะคาแฟคาแฟชัย
เข้าห้องน้ำโดนมันอยู่กับโทรศัพท์หาเบิ่งตลกเบิ่งนั่นเบิ่งนี่
อืม อันนี้เนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์พี่เกดาเนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์นี้ inte lång här ifrån นะ
Vilket?
เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์
Nederland. Eh,
ไอ้นั่นไอ้นาดาเดอยู่นี่เขาเล่นกับไอ้หนิง
se.
เนเธอร์แลนด์
Nederland är, eller Holl Holland.
หน้าดอกทิวลิปเขางามงาม
ฮอลแลนด์ ยะฮอลแลนด์อย่าอย่า
อืมฮอลแลนด์
บอกผิด
ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์
อย่าได้ซ้ำมาวะซ้ำมามันคันมันคันว่าฮอลแลนด์ออกเนเธอร์แลนด์ เจ้านี่กินหลายกว่าเมื่อคืนนั่นเนี่ย
อืมกินให้เบิดกินให้อิ่ม
อืม อืมน้ำยาเติมตั้งสองเที่ยว
อื่นเฮ็ดไหมอื่นเฮ็ดน้ำยาไหมสินเหลือบักหลาย มันสิมักกินขนมเส้นน่ะโอ้ยเลี้ยงง่ายคัก
สอบน้องสอบอืมน้องสอบเอ่อแห้งน้ำยากะทิแห้งสอบเด้อ
อืม
เออน้ำยากะทิอะ
เดี๋ยวหมอรุ่นใส่กะทิเลยนะ
อืม
Tar 17 timmar att köra dit.
โอ้คุยตอนที่มาเชื่อ ล่ะ
Det är Sverige till Holland.
อืมโอ้คุยตอนที่มาโอ้โอ้
17 timmar.
สม
มันโอกาฟริฟอนเลยแม่สนับ
สมพักกันและดิบพี่น้อง
พี่สายเป็นกินจะเป็นชั่วโมงเรายังบ่เบิดเลยขนมจีนตัวเดียว
กินไปบ่ไป
อืม
เป็นหนังเปล่าหนังกระดอกมันไม่เบียก
ถ้ามันกินผักได้หลายมันอยู่ท้องน้อง
ผักชีนตุ่มใส่สดๆไปเก็บมาไหมมันเป็นดอกก่อนเด้
อืม
เป็นดอกแล้วมันบ่หวานมันเป็นดอกมันหวาน
แต่มันหอมอยู่ผักชีบ้านเพิ่นยอมรับว่าหอม
กินแห้งกับพวกที่มันเฮาหืม
ฝรั่งเขาเด็ดสองสามใบ
เนาะเขาก็บ่กินคือเฮา
อืม
<laughs> เฮากินเป็นต้น
เขาเว้าทุกคำเนี่ย
กินเป็นเงา
เขาไม่ได้ดูถูกนะเขาว่าพวกเขาเหมือนกับตายเขาไม่ได้ดูถูกนะเขาเว้าเขาเปรียบเทียบ
อืม
เขาไม่ได้อืม
นี่ดิ เห็นน้องกิน
อืมบ่แม่นคำดูถูกนะเขาเว้าน่ะ
เห็นน้องกินผักเฮ็ดหูซองร่องขึ้นโลดเขาถามว่ามันหยังงัวฮือกระต่ายควายฮืองัวฮือกระต่าย กระต่ายแล้วว่ะ
อืมโอ้ยอิ่มอยู่ก็หมองแล้วไปเนี่ย
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวพาไปย่างเพิ่นใหญ่สิพาไปไสก่อนชวนเราไปไสไปน้ำตกเราสิไปในเมืองก่อน
ไปนี่แหละบ่ต้องไปไกลดอกเพราะว่าเพิ่นเดี๋ยวแต่มันแต่ว่าให้เพิ่นพาไปร้านเหล้าร้านเบียร์ร้านเหล้าร้านเบียร์ต้องไปร้านเขาร้านทั่วไปบ่มีขาย
ด้านเขาอยู่ทางใดล่ะ
เต็มบ่หรอกมันเป็นร้านขายโดยเฉพาะขายแอลกอฮอล์โดยเฉพาะ
เรารู้จักอยู่บ่
มีเพิ่นรู้จักอยู่
เรารู้จักบ่
รู้แต่มันไกลมั้ง
อืม ไกลส่ำใด
Hur lång uh, om du kör från uh, Systembolaget, jagอ่าjag Loni Hur länge köra vi
En, en mil.
โอ้
จักโล
Tio kilometer till System, Systembolag.
ฮัลโหล ฮัลโหลยะเอาให้แน่สามร้อยสองร้อยเอาเท่าไหร่พูดมา
ไปพี่น้องบัดนี้อิ่มแล้วสิไปไสต่อบัดนี้